สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ สูตรที่สี่ครับ จะได้ เหลือคู่น้อยลงที่จะไปซื้อนะ ครับ ได้สี่สูตรก็สี่สิบคู่แล้ววันนี้ สี่สิบคู่ แล้วเหลืออีกหนึ่งสูตรต่อไปก็เป็นสูตรคู่นะครับ ต่อไปครับแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งดับซ้ำกันก็จะได้ สิบคู่เหมือนเดิมก็เป็นห้าสิบคู่ นะ ก่อนไปชมข้อมูลเด็ดๆก็ขอฝากผู้สนับสนุนอาจารย์แอด อีกหนึ่งเจ้านะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ให้เลื่อน ลงไปแล้วก็กดแอดไลน์เข้าไปนะครับ สมัครสมาชิก โอนก็เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีให้เล่นทั้งวันนะครับมีหลากหลายรูปแบบ มีหลาย สไตล์ครับ สนุกสนานนะแอดไว้เป็น เว็บหลักหรือเว็บรองนะครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับโอเคนะครับมาพบกับข้อมูลได้เลยนะครับ ดับสิบล่างสูตรที่สี่ งวดที่หนึ่งดับศูนย์ออกห้าสาม งวดที่สองดับหกออกสี่ศูนย์ครับ งวดที่สามดับห้า ออกแปดเก้า งวดที่สี่ดับหนึ่งออกศูนย์หกประมาณนี้นะครับ ดับหลักสิบล่างคือดับตัวหน้าตรงนี้นะเฉพาะล่างนะครับ มีสูตรดับดีๆสูตรนี้ก็พลาดแค่งวดเดียวครับเอามาให้ดู อาจารย์วิเคราะห์ดูแล้วน่าจะดับต่ออีกครับดับเก้าหลักสิบออกศูนย์หก วันที่ยี่สิบสามก็ดับแปดหลักสิบล่างออกห้าสาม ยี่สิบหกครับดับห้าหลักสิบล่างออกสามสาม ช่วยกันดูวิดีโอให้จบนะครับจะได้ YouTube จะได้ รู้ว่าช่องนี้มีคุณภาพ คนดูวิดีโอจนจบทุกคลิป เขาจะถือว่าเป็นช่องที่มีคุณภาพ เป็นช่องที่เป็นแหล่งความรู้ครับ แขนงหนึ่ง ครับ วันที่สามสิบสองครับแปดดับสิบล่างออกสี่สี่ วันที่สามสิบสามเก้าดับสิบล่างออกเจ็ดเจ็ด ครับเล่นกับเลข พวกนี้ก็ต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆนานาครับ งวดที่สามแปดครับสี่ดับสิบล่างออกหนึ่งสี่เห็นไหมครับดับเฉพาะตัวหน้านะ ตำแหน่งหลักสิบนะที่อัพ เออที่ดาว ที่ดาว <coughs> งวดที่สี่สิบครับสามดับ สิบล่างออกเก้าสองนะครับ สี่สิบสามครับสองดับหลักสิบล่าง ออกสามห้า ห้าสิบสองครับห้าดับหลักสิบล่าง ออกเจ็ดหนึ่ง ห้าสิบสามหนึ่งดับสิบล่างออกห้าสอง ห้าสิบหกครับสี่ดับสิบล่างออกเก้าแปด ข้อมูลเลขดับ เราดับเพื่อหาเลขเด่นนะครับเพราะฉะนั้น จงใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าของคุณเด่นอย่าไปดับนะครับ ให้อาจารย์ดับอยู่คนเดียวก็พอ นะ งวดที่หกสิบแปดครับเก้าดับสิบล่างออกสองศูนย์ บางทีคุณฝันว่าผี มาให้หวยนะ นะผีมาจับหัวแล้วบอกเลข ตัวนั้นตัวนี้นะ อ่าอย่าไปดับเถอะนะครับ งวดที่เจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดดับหลักสิบออกหนึ่งศูนย์ เจ็ดสิบห้าครับเก้าดับหลักสิบออกสองหก เจ็ดสิบแปดครับห้าดับหลักสิบล่าง ออกเก้าสาม งวดที่แปดสิบครับแปดดับสิบล่างออกหนึ่งหก แปดสิบสองครับสามดับสิบล่างออกหกสอง นะครับ จงใส่ใจสูตรดับเพื่อหาสูตร เหลือเลขเด่น จะได้รวยรวยกันทุกงวดนะครับ ตัดเลขให้เหลือน้อยที่สุด นะอาจารย์พยายาม ดับ ให้ครบร้อยตัวครับจะได้ไม่ต้องเล่นกัน ประหยัดเงินนอน ตีพุงสบายครับงวดนี้เลขดับเกลี้ยงแล้ว กองสลากเขาก็ปิดทำการนะครับ อืมอืมอืมขำๆครับอาจารย์ งวดที่เก้าสิบเก้าครับเก้าดับ เอ้ยไม่ใช่สี่ห้าดับสิบล่างออกสองศูนย์ งวดที่ร้อยห้าครับสามดับสิบล่างออกแปดหนึ่ง ร้อยยี่สิบหกครับหนึ่งดับหลักสิบล่างนะ ออก แปดสี่นะครับดับสิบล่างคัดทีดาว This is thailottery ร้อยยี่สิบแปดครับสี่ดับหลักสิบล่างออกหนึ่งเก้า ร้อยยี่สิบเก้าสี่ดับสิบล่างออกหนึ่งห้า ร้อยสามสิบครับหนึ่งดับสิบล่างออกเก้าเจ็ด ร้อยสี่สิบสองครับดะสามดับสิบล่างนะ ออกหกเก้าร้อยสี่สิบสามหนึ่งดับสิบล่าง ออกสองสาม ร้อยสี่สิบหกครับเจ็ดดับสิบล่างออกแปดสาม ร้อยสี่สิบแปดครับศูนย์ดับสิบล่างนะออกห้าเจ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ดนะ ศูนย์ดับสิบล่างออกแปดสาม ร้อยห้าสิบสองครับเก้าดับสิบล่าง ออกสามหก กลับมาถึงงวดที่ร้อยห้าสิบหกนะ สี่ดับสิบล่างออกศูนย์เจ็ด นะยังดับอยู่นะ ร้อยห้าเจ็ดทับสามดับสิบล่างออกศูนย์สาม ร้อยห้าสิบเก้า ห้าดับสิบล่างออกห้าแปดผิดครับวันนี้ ผิดเต็มเต็มผิดเห็นเห็นเลย สีจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ งวดที่ร้อยหกสิบครับห้าดับสิบล่างออกศูนย์เก้า งวดที่ร้อยหกสิบเอ็ดครับ ห้าดับหลักสิบล่างนะ ห้าดับหลักสิบล่างครับงวดนี้ถ้าของคุณเด่นคุณก็ใส่เต็มที่เลยนะ แต่ของอาจารย์ดับ นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเคืองกัน นะครับ ห้าดับสิบล่างแล้วมีคู่ไหนบ้างที่ดับ ดับสิบล่างคัด คัดทีถึงไม่ใช่ F นะ sorry อ๋อ ดับสิบล่างป้าบก็ให้ คัดทีดีทีดาว number five คัด แพ ดาว ดับ สิบล่างห้าก็ดับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า นะครับ ดับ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  นะถ้าของคุณเด่นคุณก็เล่นไปครับแต่ของอาจารย์แอดดับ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  ได้อีกสิบคู่ครับวันนี้ได้สี่สิบแล้วนะ ได้สี่สิบคู่แล้ว นะครับ เอาไงดีครับดับไปสี่สิบคู่แล้ว เดี๋ยวก็จะได้อีกสิบคู่เป็นห้าสิบ นะ ทีนี้เหลือห้าสิบนั่น นี่ค่อยหาหลัก ประจำหลักมาดึงมาเด่น มาทึง มาขยำขยี้ นะเอามันออกมาให้ได้ครับ โอเคนะครับก่อนจากกันวิดีโอนี้ ก็ฝากผู้อุปถัมภ์สนับสนุน ด้านใต้วิดีโอนะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้นะครับ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็ สมัครสมาชิก กดกดเข้าไปครับแอดไลน์กดเข้าไปแล้วก็ ถ้าจะลงทุนลงอะไรก็โอนเงินเข้าไปก็จะเพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีให้เล่นหลากหลายนะครับ ทั้งวันนะครับหลายหวยหลายเกมเลยนะครับ สนุกสนาน เฮฮากันนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งนะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับดับไปแล้วสี่สิบคู่ เห็นไหมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็แชร์แชร์ออกไปนะครับ นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามนะครับอาจารย์จะได้ มีกำลังใจทำเพราะว่ามีคนดูเยอะนะครับ ดูฟรีครับตรงนี้ดูฟรี โอเคนะครับสวัสดีครับ